อุปสรรคอย่างหนึ่ง ก็คือเหมือนว่า คุณพรนี่มีลูกแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็แน่นอนว่าคงจะ ไม่ได้อยู่กับพ่อของลูกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลิกกันนานหรือยังครับ
เลิกกันมาได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ คือไม่ได้แต่งงาน แต่อยู่ด้วยกัน แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน งงไหมคะ
งงครับ <laughs> แปลว่าอะไร
<laughs> เออ ก็คือว่าตั้งแต่มีพ่อของลูก คือไม่ได้อยู่ด้วยกันกับเขา พอมีลูกเราก็อยู่กับลูก2คน
อ๋อที่บอกอยู่ด้วยกันคืออยู่กับลูก
ใช่ค่ะอยู่กับลูก
แต่ไม่ได้อยู่กับพ่อของลูก
ไม่ได้อยู่กับพ่อของลูก
อ๋อ อุปสรรคจากลูกสาว
ค่ะ
ที่มีต่อเวฟใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มีอุปสรรคอะไรยังไงครับพร้อมเล่าก่อน
เพราะลูกสาวตอนแรกก็รับไม่ได้ ค่ะ เพราะว่า มีคนใหม่เข้ามาหาแม่นี่อายุน้อย ใช่ไหมคะ ก็ลูกไล่เลี่ยกับเขาเลยอะ
อ่า
เขาก็เลยแบบ มันต้องมีบ้างแหละ สังคมที่เขาเรียนอยู่ใช่ไหมคะ มีบ้างแหละที่นักเพื่อนๆที่เขาอยู่ด้วยที่โรงเรียนประมาณนี้ค่ะ
ในสังคมของเขา
ในสังคมของเขาค่ะ
ก็อาจจะอาย
ค่ะ
อายุของลูกสาวเรากับเวฟต่างกันกี่ปี
ปีเดียวครับ
ปีเดียวค่ะ
ปีเดียวใครแก่กว่า
ผม
เวฟแก่กว่าลูกสาวของพี่พร
ใช่ครับ
หนึ่งปี
1 ปี
ค่ะ
อ๋อเขา กีดกันเรายังไงครับ
เขาบอกว่าแม่ หนูรับไม่ได้ เพราะว่าเขาอายุไล่เลี่ยกับหนู
ไล่เลี่ย
ค่ะ ก็ให้กำลังใจลูกบอกว่า ตอนนี้แม่ก็ยังไม่ได้คบ จริงจัง ก็ยังให้เวลาให้โอกาส
อืม
นะคะ
อืม
ก็แม่ก็คุยกัน เพราะว่าแม่ตอนนี้แม่อยากมีเพื่อนคุย ถ้ามีเพื่อนมาคุยกับแม่ ลูกโอเคไหม ก็นานนานอยู่นะ
อืม
นานอยู่นะ แล้วถาม
ครับแล้วก็เห็นบอกว่าวันหนึ่งเขาก็ยอมรับแล้วก็ยอมรับนี่ไม่ใช่เป็นเพราะว่าแม่เป็นคนพูดนะเกิดขึ้นจากเวฟเลย เวฟเล่าให้ฟังเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ
ใช่ครับ เกิดขึ้นเพราะว่าวันนั้นน่ะ เขามาขอไปบ้านเพื่อน บ้านเพื่อนก็อยู่ไม่ไกลกันหรอกครับแต่แม่เขาไม่ให้ไป
ขอไปวันเกิดเพื่อน
ใช่
อ๋อโอเค
เขาบอกแม่ไม่ให้ไป ให้เวฟขอให้หน่อยเขาจะเรียกเวฟว่าชัยเรียกเหมือนแม่เขา
อ่าฮะ เรียกว่าชาย
ชัยจะเป็นชื่อจริงครับ
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่าชัยขอให้หน่อยดิอยากไปงานวันเกิดเพื่อนแล้วก็นะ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 อะไรพวกนี้ครับ แล้วผมก็บอกขอให้ แล้วเขาก็ไม่ให้หรอกครับก็บอกนะนะนะเออเขาก็ปล่อยให้ครับก็เลยไปบอกลูกเขาว่าไม่ให้ไปแล้วแล้วเขาก็ตื่นเต้นนะแบบแล้วเขาก็ขอบคุณครับหลังจากนั้นก็คุยกันบ่อยเลย
เออ แล้วก็ดีกัน
ใช่เพราะตอนแรกโดนด่า
เออ
ตอนแรกโดนเขาด่าด้วย
<laughs> อะไรเขาเคยด่าเวฟเหรอเขาด่าเวฟว่าไง
เคย เขา อะไรนะตอนที่เขารู้ว่าคบกันใช่ไหม ว่าเว็บเอารูปแม่เขาลงอะแบบลบรูปแม่ออกตรงนี้เลยนะ อย่าเอาขึ้นนะอะไรพวกนี้ก็เลยลบให้เขาอะไรพวกนี้ครับ
<laughs> อ๋อเขาก็มาเห็น
ใช่เขาเห็นในเฟซแม่เขาก็ add มา
เขาเดี๋ยวในไอ้นี่คือในไหนใน Facebook
ใน Facebook ครับ
เขาก็เป็นเพื่อนของเวฟเหรอ
ไม่เขา add มาเขารู้ว่าเว็บอะเข้าไปคุมเฟซเขาไงก็ลงแอบลงอะไรพวกนี้ลูกเขาก็เห็นว่าแม่แท็กกันใช่ป่ะก็ inbox มาเลย add เฟซ <laughs> ผมก็รับเพราะคิดว่าผมรู้นะเป็นลูกเขาเพราะเขาเคยบอกอยู่ผมก็รับ แค่นั้นแหละรับปุ๊บแชทเด้งโดนด่ารัว
<laughs> ด่าอยู่นานนะแล้วอีกเยอะไหมมีอะไรอีกเออ
โดนด่า มีแค่นี้แหละเขาเรื่องนั้นเขาก็มาขอให้ลองไปขอแม่ก็ขอให้เขาเขาก็ดีใจ
เออ แล้วเขาลบเลยไหมเขาลบ
ลบครับ
เออเหรอเขาลบ
ไม่ด่าไม่มีด่า
นี่แล้วตอนนี้เขาเรียกเวฟว่าไง
เรียกเป็นเหมือนเพื่อนครับไม่มีสรรพนามคุณต้นครับเรียกเพื่อนก็แบบชัยก็ชัยปกติครับ
เออมันก็จะแปลกๆอยู่นะถ้าจะเรียกพ่อเอ้ยยังเนาะยังเรียกพ่อไม่ได้นะ
ผมก็ตะงืดตะงืดอยู่ครับจะเรียก
<laughs> มันตังเงิดตังเงิดนะเนี่ย